หนุ่มวัย 25 ปีหลงรักเพื่อนบ้านสาววัย 42 แต่ความสัมพันธ์ที่ดูธรรมดากลับค่อยๆเปิดเผยความลับมืดดำที่ไม่มีใครคาดคิด รักครั้งนี้จะพาเขาไปสู่แสงสว่างหรือดึงเขาลงสู่วังวนแห่งความมืดตลอดกาล ชายหนุ่มวัย 25 ปี อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆริมเมือง ตรงข้ามห้องของเขา คือหญิงสาววัย 42 ปี ชื่อว่าพิมพ์ เธอเป็นคนเงียบขรึม มักจะกลับห้องตอนค่ำ พร้อมกลิ่นน้ำหอมจางๆที่ลอยผ่านประตู วันหนึ่ง ไฟฟ้าดับทั้งตึก เขาเปิดประตูออกมา ก็เห็นเธอยืนถือเทียนอยู่หน้าห้อง แสงไฟส้มสลัวสะท้อนบนใบหน้าของเธอ ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างประหลาด ทั้งสองสบตากัน ไม่มีใครพูดอะไรในตอนแรก มีเพียงเสียงลมพัดลอดหน้าต่าง และเสียงหัวใจที่ดังในอก จากวันนั้น ชายหนุ่มเริ่มสังเกตเธอมากขึ้น ทุกครั้งที่เธอกลับห้อง เขาจะเงี่ยหูฟังเสียงส้นรองเท้าดังก้องในทางเดิน เสียงนั้นทำให้เขารู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน คืนฝนตกหนัก น้ำจากท่อรั่วไหลเข้าห้องชายหนุ่ม เขาต้องออกไปขอความช่วยเหลือ เคาะประตูห้องของเธอ พิมพ์เปิดประตูด้วยชุดนอนสีขาว ผมยาวเปียกชื้นเล็กน้อยจากหน้าต่างที่เปิดไว้ เขามองตาเธอ กลิ่นสบู่ผสมกับกลิ่นดอกไม้กลางคืนลอยเข้ามา ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด ยกเว้นเสียงฝนที่กระหน่ำ คืนนั้น เธอให้เขาเข้ามาหลบฝนในห้อง ภายในห้องมีเพียงไฟโคมเล็กส่องแสงอุ่น ผ้าม่านปลิวไหวตามแรงลม และความใกล้ชิดที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน หัวใจของเขาเริ่มหวั่นไหว เมื่อได้เห็นรอยยิ้มที่เธอมอบให้ รอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่น และแฝงไปด้วยบางสิ่งที่เขาไม่อาจอธิบายได้ ชายหนุ่มนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเล็ก สายตาไม่อาจละจากร่างของพิมพ์ที่กำลังต้มชาให้เขา กลิ่นหอมอ่อนๆของใบชาลอยอบอวลไปทั่วห้อง เสียงน้ำเดือดดังปุดๆในกาต้ม แต่ในหัวใจของเขากลับดังยิ่งกว่า เสียงเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก พิมพ์เดินมาหยุดตรงหน้า ยื่นถ้วยชาร้อนให้ มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อปลายนิ้วสัมผัสโดนมือของเธอ ความอบอุ่นนั้นเหมือนกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่าง ทั้งสองนั่งเงียบ จ้องมองกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด แค่เสียงฝนที่ยังคงซัดกระหน่ำข้างนอก ก็เพียงพอจะทำให้บรรยากาศขึงตึงจนหายใจติดขัด ชายหนุ่มเริ่มสังเกต รอยแผลเล็กๆบนข้อมือของเธอ มันเหมือนรอยบาดที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่พิมพ์รีบดึงแขนกลับทันที สายตาเธอสั่นไหวเหมือนซ่อนอะไรบางอย่าง หัวใจของเขายิ่งเต้นแรง ไม่ใช่แค่เพราะหลงไหล แต่เพราะความรู้สึกประหลาด ความสงสัยผสมกับแรงดึงดูดที่เขาไม่อาจห้าม เวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืน ไฟฟ้าในตึกยังไม่กลับมา แสงจากโคมไฟเล็กๆ และเสียงนาฬิกาแขวนที่เดินช้าๆ ทำให้ทุกนาทีดูยาวนานและกดดัน พิมพ์ยิ้มบาง แต่แววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอถามเขาเสียงเบา เธอไม่กลัวหรือ ที่เข้ามาในห้องนี้ ชายหนุ่มพงัก ในห้องเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เขาพยายามตอบ แต่ลำคอกลับแห้งผาก มีเพียงเสียงฝนและเสียงหัวใจที่ดังก้อง เมื่อเธอลุกขึ้น เงาของร่างเธอทอดยาวบนผนัง และในเงานั้น เขาสังเกตเห็นรูปร่างบางอย่างผิดปกติ เหมือนมีใครอีกคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอ หัวใจชายหนุ่มเหมือนหยุดเต้น สายตาไม่กล้ากระพริบ เขาเริ่มรู้สึกว่า เรื่องราวระหว่างเขากับเธอ ไม่ได้เป็นเพียงความรักต้องห้ามเท่านั้น แต่มันกำลังนำพาเขาไปสู่ความจริงบางอย่าง ที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ชายหนุ่มนั่งนิ่ง ดวงตายังคงจับจ้องไปที่เงาประหลาดบนผนัง เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆ ทั้งที่พิมพ์ยืนนิ่งไม่ไหวติง เขากระพริบตาแรงหนึ่งครั้ง หวังว่ามันจะหายไป แต่เงากลับยิ่งชัดเจน เหมือนเป็นรูปร่างของผู้ชายตัวสูงใหญ่ ยืนซ้อนอยู่หลังเธอ บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง เสียงนาฬิกาแขวนดัง ติ๊ก ติ๊ก เหมือนทิ่มแทงลงในโสตประสาท ทุกวินาทีช่างยาวนาน พิมพ์หันหน้ามาช้าๆ รอยยิ้มของเธอไม่เปลี่ยน แต่สายตาที่ทอดมองเขากลับเย็นชา เธอเห็นหรือเปล่า เสียงกระซิบของเธอเบาราวกับลมพัดผ่าน ชายหนุ่มตัวสั่น เขาอยากปฏิเสธ อยากบอกว่าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ กลายเป็นเพียงเสียงหายใจทีกระชั้น ฝนข้างนอกยังคงตกหนัก เม็ดฝนกระแทกหน้าต่างดังเหมือนใครกำลังเคาะ ลมแรงพัดม่านปลิว เงาดำบนผนังขยายใหญ่ จนแทบกลืนกินทั้งห้อง พิมพ์เดินเข้าใกล้ กลิ่นหอมของน้ำหอมผสมกับกลิ่นดินเปียกจากหน้าต่าง ยิ่งทำให้เขารู้สึกเวียนหัว หัวใจเต้นรัว แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงเอาไว้ เธอก้มลงกระซิบข้างหู อย่าบอกใครนะว่าเธอเห็น คำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มขนลุกซู่ เขาหันไปมองผนังอีกครั้ง เงานั้นยังคงอยู่ และคราวนี้มันหันหน้ามาทางเขา แม้ไม่มีดวงตา แต่เขารู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องมอง ร่างกายของเขาเย็นเฉียบ เหงื่อผุดซึมทั่วแผ่นหลัง ความรู้สึกอบอุ่นโรแมนติกเมื่อครู่ กลายเป็นความหวาดกลัวที่กัดกินหัวใจ พิมพ์ยกมือขึ้นแตะไหล่เขา ปลายนิ้วของเธอเย็นเยียบ เธอยิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของหญิงสาวที่เขาเคยเห็น แต่มันเป็นรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เต็มไปด้วยความลับที่เขาไม่เข้าใจ และในขณะนั้นเอง ไฟฟ้าที่ดับมานานก็กลับมา แสงสว่างทั้งห้องทำให้เขารีบหันไปมองผนัง แต่เงาดำนั้นหายไปแล้ว เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เขาหันกลับมามองพิมพ์ แต่สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น สิ่งที่ชายหนุ่มเห็นตรงหน้า ไม่ใช่พิมพ์ในแบบที่เขาเคยรู้จักอีกต่อไป ใบหน้าที่เคยงดงามสงบ กลับซีดเผือดจนเกือบขาวโพลน รอยยิ้มที่เคยอ่อนโยน กลายเป็นรอยยิ้มแปลกประหลาด ริมฝีปากบางบิดเบี้ยวเหมือนถูกฝืน ดวงตาที่เคยอบอุ่น กลับกลายเป็นดวงตาไร้แวว เหมือนบ่อน้ำลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เก้าอี้ไม้ส่งเสียงเอ็ดอาดในห้องเงียบจนเสียงนั้นดังสะท้อนก้อง พิมพ์เอียงศีรษะเล็กน้อย เธอจ้องเขาเหมือนกำลังอ่านใจ เธอรู้สึกใช่ไหมว่ามีบางสิ่งอยู่ที่นี่ น้ำเสียงนั้นนุ่มนวล แต่แฝงไปด้วยความเย็นเยือกจนขนลุกซู่ไปทั่วทั้งตัว ชายหนุ่มพยายามฝืนยิ้ม พยายามบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นเพียงภาพหลอน เพราะความเหนื่อยล้าและความตื่นเต้น แต่ความจริงกลับชัดเจนเกินไป เพราะทุกประสาทสัมผัสของเขากำลังตะโกนเตือน กลิ่นในห้องเปลี่ยนไป จากกลิ่นน้ำหอมสดชื่น กลายเป็นกลิ่นอับชื้น เหมือนเสื้อผ้าที่ตากฝนแล้วไม่ได้ตากแดด แทรกด้วยกลิ่นสนิมเหล็กจางๆ ที่ชวนให้คลื่นไส้เขาหันไปมองรอบห้อง ผ้าม่านที่ปลิวกลับหยุดนิ่ง ทั้งที่หน้าต่างยังเปิดกว้าง อากาศอึดอัดเหมือนถูกบีบทำให้ลมหายใจติดขัด ในจังหวะนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักหลักก็ดังมาจากทางเดินนอกห้อง ตึก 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 ช้าและหนัก ใกล้เข้ามาทีละก้าว ชายหนุ่มเหลือบมองประตูห้อง หัวใจเต้นถี่ เขาอยากลุกขึ้นหนี แต่ร่างกลับไม่ยอมเชื่อฟัง พิมพ์ยกนิ้วแตะริมฝีปาก สัญญาณให้เขาเงียบ เธอก้มลงมากระซิบอีกครั้ง อย่าออกไป ไม่ว่าประตูจะถูกเคาะแรงแค่ไหนก็ตาม ยังไม่ทันสิ้นเสียง กักกักกัก เสียงเคาะประตูดังสลั่น จนพื้นห้องสั่นสะเทือน ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือก เหงื่อเย็นชุ่มไปทั้งตัว เขาหันมองพิมพ์ แต่เธอเพียงยิ้ม รอยยิ้มที่ยิ่งมืดมนกว่าเดิม และในวินาทีนั้น เขารู้แล้วว่า เขาไม่ได้ติดอยู่ในห้องกับผู้หญิงที่เขาหลงรักเท่านั้น แต่ยังติดอยู่กับบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ บางสิ่งที่อาจจะไม่ใช่มนุษย์ เสียงเคาะยังคงดังระรัว แต่ละครั้งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครบางคนบางสิ่งพยายามพังเข้ามา ชายหนุ่มแทบหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนกำลังจะฉีกอกออกมา เขากำหมัดแน่นมือสั่นสะท้าน สายตาหันไปที่พิมพ์ หวังจะได้คำตอบ พิมพ์ยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความลึกลับและน่ากลัว เธอเดินไปที่โคมไฟเล็ก แล้วดับมันลงทันที ความมืดเข้าครอบคลุมทั้งห้อง เหลือเพียงแสงจันทร์สีซีด ลอดผ่านบานหน้าต่างเข้ามา ส่องให้เห็นเงาทอดยาวบนพื้น ชายหนุ่มหอบหายใจถี่ ความเงียบในความมืดทำให้ทุกเสียงเล็กน้อยดังชัดเจน เขาได้ยินแม้กระทั่งเสียงเลือดไหลในหูตัวเอง และเสียงฝีเท้าหนักหลักที่หยุดลงหน้าประตู มันอยู่ตรงนั้น พิมพ์กระซิบเบาๆ เสียงของเธอใกล้เสียจนเขาสะดุ้ง ทั้งที่ไม่รู้ว่าเธอเข้ามายืนข้างเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครกัน คุณหมายถึงใคร เสียงเขาสั่นจนแทบขาดห่วง แต่พิมพ์ไม่ตอบ เธอเพียงเอื้อมมือมากุมมือเขาไว้ มือเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูก็เงียบลง เงียบสนิทจนน่ากลัว เงียบจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว ชายหนุ่มมองไปที่บานประตู เหงื่อไหลเข้าตาแสบเคือง เขากระพริบตาแรง และสิ่งที่เห็นทำให้เขาแทบลุกไม่ขึ้น เงาดำขนาดใหญ่ค่อยๆซึมผ่านช่องว่างใต้ประตู มันไหลเข้ามาเหมือนหมอกหนา แต่หนาทึบเกินกว่าจะเป็นหมอกจริง เงานั้นเลื้อยกระจายบนพื้นห้อง แล้วค่อยๆยกตัวสูงขึ้น เป็นรูปร่างของคนแต่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ชายหนุ่มอ้าปาก แต่เสียงไม่ยอมเล็ดลอดออกมา ขาของเขาสั่น ร่างกายอยากหนีแต่เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ พิมพ์หันไปมองสิ่งนั้น แล้วพูดเสียงเรียบ เขามาแล้ว แสงจันทร์จากหน้าต่างทาบเข้ากับเงาประหลาด และในเงามืดนั้น ชายหนุ่มเห็นดวงตาคู่หนึ่ง ลืมขึ้นช้าๆ มันว่างเปล่า แต่มองทะลุเข้าไปในวิญญาณของเขา ดวงตาคู่นั้น มันว่างเปล่าไม่มีสีไม่มีประกาย แต่กลับทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนถูกจ้องทะลุทะลวงเข้าไปถึงก้นบึ้งของหัวใจ เขาพยายามหันหน้าหนี แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ ขาสั่นจนแทบสุด หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก เงาดำนั้นเริ่มขยับ เสียงเหมือนเนื้อหนังถูกฉีกกระชากดังลอดออกมา กลิ่นอับชื้นปนสนิมเหล็กลอยคลุ้งไปทั่วห้อง ทำให้เขาแทบอาเจียน พิมพ์ยืนนิ่ง ไม่มีความกลัวในดวงตาเลยแม้แต่น้อย เธอกลับยิ้มบาง รอยยิ้มที่ดูเยือกเย็นจนขนลุก ชายหนุ่มหันมองเธอด้วยความสับสน คุณรู้จักมันใช่ไหม เสียงเขาแตกพร่าสั่นไหว พิมพ์ไม่ตอบทันที เธอเดินเข้าไปใกล้เงาดำช้าๆ ปลายนิ้วเรียวยกขึ้นแตะที่รูปร่างบิดเบี้ยวนั้น และเงากลับไม่ทำร้ายเธอ ตรงกันข้าม มันเหมือนโอบล้อมเธอไว้ นี่คือเหตุผลที่ฉันอยู่คนเดียวมาตลอด เสียงของเธอเย็นชา แต่เต็มไปด้วยความเศร้าที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ชายหนุ่มไม่เข้าใจ สมองสับสนปนความหวาดกลัว มันคืออะไร สิ่งนี้มันคืออะไร พิมพ์หันกลับมามองเขา แสงจันทร์สะท้อนในดวงตา มันคืออดีต ที่ฉันไม่มีวันหนีได้ ทันใดนั้น เงาดำเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง มันสูงขึ้นกว้างขึ้น จนศีรษะเกือบชนเพดานห้อง เสียงกรีดร้องต่ำๆดังสะท้อนเหมือนมาจากหลายร้อยปากพร้อมกัน กลับมา กลับมา ชายหนุ่มรีบถอยหลังชนกำแพง เหงื่อเย็นไหลทั่วร่าง เขารู้สึกเหมือนถูกลากเข้าสู่ฝันร้าย ฝันร้ายที่ไม่อาจตื่นได้ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น คือรอยยิ้มของพิมพ์ เธอยืนอยู่ในอ้อมกอดของเงาดำ เหมือนกำลังยอมรับมัน เหมือนมันคือส่วนหนึ่งของเธอ และในวินาทีนั้น เขารู้ว่า ความรักที่เขามีต่อผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้พาเขาไปสู่ความสุข แต่มันกำลังนำเขาเข้าสู่หุบเหวลึก ที่อาจไม่มีวันกลับขึ้นมาได้อีก ชายหนุ่มพยายามหายใจ แต่ทุกครั้งที่สูดลมเข้าปอด กลับรู้สึกเหมือนอากาศเต็มไปด้วยเถ้าถ่าน หนักหน่วงจนหน้าอกแทบแตกออกมา เงาดำนั้นโอบร่างของพิมพ์ไว้แน่น เหมือนแขนขาที่บิดเบี้ยวกำลังพันธนาการเธอ แต่สีหน้าของเธอกลับสงบนิ่ง ราวกับคุ้นเคยกับสัมผัสนี้มาเนิ่นนาน ชายหนุ่มกัดฟัน เสียงสั่นพร่า คุณ มันคือใครกันแน่ พิมพ์ค่อยๆหันกลับมา ดวงตาที่สะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายวาว เธอยกมือขึ้นลูบแก้มของตัวเองเบาๆ ฉันไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านของเธอ เสียงของเธอชัดถ้อยชัดคำ แต่มันเต็มไปด้วยความลึกลับ เงาดำเริ่มแผ่ขยายไปทั่วห้อง มันเลื้อยคลานไปตามพื้น ไต่ขึ้นกำแพง จนทั้งห้องถูกห่อหุ้มด้วยความมืด เสียงกรีดร้องที่ฟังไม่ออกว่าเป็นของผู้ชายหรือผู้หญิง ดังสะท้อนออกมาจากทุกทิศทุกทาง ชายหนุ่มยกมือปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว เหมือนกำลังพูดกับจิตวิญญาณของเขา อยู่กับเรา อยู่กับเรา ทันใดนั้น ภาพแวบหนึ่งผุดขึ้นในสมอง เขาเห็นพิมพ์ในชุดเจ้าสาวสีขาวซีด ยืนอยู่กลางโบสถ์ร้าง รอบตัวเต็มไปด้วยร่างคนที่ไม่มีหน้า พวกมันต่างพึมพำเสียงเดียวกัน เสียงที่เขาเพิ่งได้ยินเมื่อครู่ ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือก เหงื่อไหลอาบขมับ เขาเริ่มไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เห็นเป็นภาพลวงตา หรือเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพิมพ์ พิมพ์ก้าวเข้ามาใกล้ เธอเอื้อมมือแตะอกซ้ายของเขา หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน เธอกระซิบช้าๆ ถ้าเธอเลือกฉัน เธอต้องเลือกสิ่งที่ตามมาด้วย ชายหนุ่มตัวสั่น สมองตะโกนให้หนี แต่หัวใจกลับเต้นแรงด้วยความสับสน ความรักและความหวาดกลัวพันกันยุ่งเหยิง เงาดำค่อยๆขยายออก จนปลายเงาเริ่มเลื้อยมาถึงปลายเท้าของเขา เย็นจัด เหมือนน้ำแข็งแทรกเข้าไปในผิวหนัง เขารีบดึงขาหนี แต่เงากลับตามทัน รัดข้อเท้าแน่นเหมือนโซ่ล่าม ดวงตาของพิมพ์จับจ้องเขาไม่กระพริบ รอยยิ้มกว้างขึ้น แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความเศร้า เหมือนเธอเองก็เป็นนักโทษ ที่ไม่เคยมีสิทธิ์เลือกทางเดิน ชายหนุ่มหอบหายใจแรง รู้สึกเหมือนทั้งร่างกำลังถูกดึงลงสู่ความมืด เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน แต่เสียงนั้นกำลังช้าลง ช้าลง ก่อนที่สติจะเลือนหาย เขาได้ยินเสียงสุดท้ายจากพิมพ์ เสียงที่ทั้งหวานและโหดร้ายในเวลาเดียวกัน เธอหนีไม่ได้แล้ว เพราะความรักของเธอได้ผูกพันเธอไว้กับฉันตลอดกาล ความมืดหนาทึบแผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง เงาดำรัดข้อเท้าของชายหนุ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกดูดลงไปใต้พื้น เย็นเยือกแทรกซึมเข้ามาทุกเส้นเลือด พิมพ์ยืนมองเขา แววตาไม่ได้โหดร้าย แต่เต็มไปด้วยความเวทนา เธอค่อยๆย่อตัวลง วางมือเย็นเฉียบบนแก้มของเขา ฉันไม่อยากให้เธอเจ็บ เสียงเธอสั่นไหวเล็กน้อย แต่ทุกคนที่เข้ามาใกล้ฉัน สุดท้ายก็หนีชะตานี้ไม่พ้น ชายหนุ่มกัดฟัน พยายามฝืนแรงดึงของเงา ทำไม ทำไมต้องเป็นคุณ คุณเป็นใครกันแน่ แววตาพิมพ์สั่นสะท้าน ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ ฉันไม่ใช่เพียงผู้หญิงวัย 42 ธรรมดา เสียงเธอแผ่วเบา แต่กลับชัดเจนในหูเขา ทันใดนั้น ภาพมากมายถาโถมเข้ามาในหัวชายหนุ่ม เขาเห็นพิมพ์ในวัยสาว ยืนอยู่ในบ้านเก่าแก่กลางป่า รอบตัวเต็มไปด้วยเทียนดำ และเงามืดที่หมุนวน เสียงกรีดร้องของผู้ชายดังสะท้อน ร่างนั้นถูกลากเข้าหาความมืด ส่วนพิมพ์ในภาพ ยืนมองด้วยน้ำตา ก่อนที่เงาดำจะโอบล้อมเธอ แล้วตรึงเธอไว้ตลอดกาล ชายหนุ่มสะดุ้ง ภาพเลือนหายไป เขาหอบหายใจแรง คุณขายวิญญาณให้มันใช่ไหม พิมพ์เม้มปากแน่น น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงอาบแก้มซีดขาว ไม่ใช่การขาย แต่เป็นการถูกเลือก เสียงประตูดังกึก ชายหนุ่มหันขวับ ประตูไม้ที่ควรปิดสนิท ค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ ลมหนาวพัดวูบเข้ามา ไฟในห้องกระพริบวูบวาบ เงาดำที่รัดข้อเท้าเขา ยืดตัวสูงขึ้นอีกครั้ง รูปร่างบิดเบี้ยวจนเกือบแตะเพดาน สองตาว่างเปล่าส่องสว่างขึ้นเหมือนไฟในหลุมลึก เสียงต่ำแผ่วกระซิบเข้ามาในหัว อยู่กับเรา เธอจะไม่เดียวดาย หัวใจชายหนุ่มสั่นไหว ความรักที่มีต่อพิมพ์ยังไม่จางหาย แต่ความกลัวที่กำลังกลืนกินเขาก็รุนแรงยิ่งกว่า เขาร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง แล้วผมล่ะ ผมต้องทำอย่างไรถึงจะช่วยคุณได้ พิมพ์ยืนนิ่ง น้ำตาคลอ เธอส่ายศีรษะช้าๆ ไม่มีใครช่วยฉันได้ นอกจากเธอจะยอมเดินเข้ามาในความมืดด้วยกัน ชายหนุ่มเบิกตากว้าง คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงเข้าหัวใจ เขารู้แล้วว่า ความรักครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงความรักต้องห้าม แต่มันคือพันธสัญญากับบางสิ่ง ที่เขาอาจไม่มีวันได้กลับออกมาอีก เสียงหัวใจของชายหนุ่มเต้นแรง ความมืดกำลังรัดร่างเขาแน่นขึ้นทุกที แววตาพิมพ์ยังคงจับจ้อง เต็มไปด้วยความเศร้าและความหวังที่ปะปนกัน เขาหลับตาลง สูดลมหายใจลึกครั้งสุดท้าย แล้วเอ่ยเสียงหนักแน่น ผมรักคุณ แต่ผมไม่อาจอยู่ในความมืดนี้ได้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางห้อง เงาดำกรีดร้องก้องสถาน เพดานสั่นสะเทือน หน้าต่างแตกกระจาย ลมแรงพัดโหมเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง พิมพ์ชะงัก รอยยิ้มเศร้าคลี่บนใบหน้า เธอค่อยๆปล่อยมือจากเขา ถ้าเช่นนั้น เธอต้องจากฉันไป ทันใดนั้น เงาดำหดตัวกลับเข้าไปหาพิมพ์ โอบรัดเธอไว้แน่น เธอหันมามองเขาเป็นครั้งสุดท้าย น้ำตาคลอ ก่อนร่างทั้งร่างจะถูกกลืนหายไปในความมืด ไฟฟ้าในห้องกลับมาอีกครั้ง แสงสว่างสาดไปทั่ว แต่ห้องว่างเปล่า ไม่มีพิมพ์ ไม่มีเงาดำ มีเพียงชายหนุ่มนั่งหมดแรงอยู่กลางพื้น เขามองไปที่ประตูห้อง ที่บัดนี้ปิดสนิท ทุกอย่างเงียบสงัด ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เคยมีจริง แต่ในอกของเขา ยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงของพิมพ์ ฉันจะอยู่กับเธอ ไม่ว่าในความมืดหรือแสงสว่าง ชายหนุ่มก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงพื้นช้าๆ เขารู้ดีว่าความรักครั้งนี้ จบลงแล้ว แต่เงาของมัน จะตามหลอกหลอนเขาไปชั่วชีวิต